แล้ว
อ่าเบรกก่อน พวงมาลัยมันเห็นทั้งสองข้างใช่ไหมอ่าเห็นแล้วคืนครับคืนเบรกก่อนโอเคดีมาก ดีมากโอเค แล้วถ้าดูแล้วทั้งสองข้างเส้นขนานกับตัวรถไหม มีมุมไหนที่จะต้องปรับไหม
อันนี้
แคบ
อันนี้กว้างกว่า
อ่าก็ปรับมาทางนี้บ้างโอเคถอยต่อไปครับ ดูกันนะครับดูพร้อมกันทั่วประเทศนะครับเพราะว่านี่เป็นการไลฟ์สดแบบสอนยังไม่ได้อัพลง YouTube นะครับอีกหน่อยก็จะอัพไม่น่าจะเกินคืนนี้นะครับผม นี่คือการสอนถอยหลังเข้าจอดนะครับผมก็คือถ้าคุณถอยแบบนี้ได้คุณก็ถอยเข้าบ้านคุณได้นะครับ หยุดตรงเส้นป่าพอดีนะ เส้นป่าที่กล้อง โอเคไหม
โอเค
โอเคครับโอเคแล้วทำไง พีจอด
จอด
ง่ายกว่าการเดินหน้าเข้าจอดไหม
ง่าย
อ่าแม้แต่มุมที่ยังมองไม่เห็นดีเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเพียงแค่รอบแรกเดี๋ยวง่ายไม่ง่ายเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะ
โอเค
เอาอีกรอบนึงครับไปจุดหยุดอยู่ที่เดิมนะครับเดี๋ยวเราดูกันแบบผมไม่พูดอะไรแล้วนะครับมาดูว่าจะยังเหมือนเดิมไหมนะครับอ่าอันนี้เขาให้ดูไปพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมผู้ขับขี่อยู่อำเภอ อำเภออะไรวะอำเภอ เชียงขวัญนะครับเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ติดต่อกันมาทางนี้แหละครับ YouTube นี่แหละนะครับ เบอร์โทรนะครับถ้าอยากได้จดเลยครับศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับผมเห็นไหมเห็นฝีมือไหมครับถอนทีเดียวรอบเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ยากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ เรียนกับครูต้ารับประกันผลงานนะครับผม อย่างน้อยๆละท่านจะได้ประสบการณ์นะครับได้อะไรไปเยอะนะครับผม นี่คือระยะของกล้องนะครับกล้องถอยหลัง นะครับ เมื่อกี้หยุดตามระยะใช่ไหมระยะเส้นปะตรงนี้ผู้ขับขี่จะต้องเรียนรู้อีกทีนึงในเรื่องของกล้องของตัวเอง
ใช่พี่ ต้องมัน
นะครับ อ่าบางทีหลอกตานะครับเราดูได้เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นการช่วยตัวช่วยทั้งหมดนะครับอันนี้ง่ายแล้วมานี่เพิ่มความยากขึ้นนะครับหลังจากที่เราเดินหน้าไปเนี่ยให้รถมันเอียงไปทางขวาบ้างประมาณหนึ่งรอบพวงมาลัยแล้วเรามาลองถอยหลังดูวิธีสังเกตนะอย่าอย่าลืมว่าดูกระจกฝั่งไหนเห็นก่อนให้ปรับฝั่งนั้นเด้อเอาลองดูครับตอนนี้ยังยังใช้พวงมาลัยไม่ได้นะเพราะว่ารถมันเข้ามาลึกแล้วให้เราเดินเดินขึ้นไปตัวเราเนี่ยเลยกลวยตัวแรกก่อน
ใช่หลอกตาพี่
ค่อยหมุนพวงมาลัยอ่าไปครับเบาๆไปเรื่อยๆสังเกตคนอื่นด้วยนะซ้ายขวาดูด้วย เอาละครับผม เทปนี้เราฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามครูต้าด้วยก็แล้วกันนะครับในเรื่องของการอสอนมือใหม่ในทุกรูปแบบพอนี่แหละครับยากขึ้นแล้วนะครับ อ่าดูนะครับดูรถจอดยังไงนะครับมันไม่ได้จอดตรงนะครับนั่นหมายถึงผู้ขี่จะต้องทำความเข้าใจเรื่องพวงมาลัยและวงเลี้ยวถ้าไม่เข้าใจยังไงก็หมุนติ้วๆครับผมติ้ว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 อยู่นั่นแหละนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเฉียวกับเสานี่ครับเห็นไหม มีพื้นฐานในเรื่องของการเบรกการหยุดขยับเนี่ยมันจะช่วยในการปรับได้นะครับผมมาดูกันว่าเขาจะปรับระยะขนานได้ดีไหมนะครับ อ่า พื้นฐาน ดีมากๆโอ้โหเยี่ยมยอด นะครับผม อันนี้ไม่ได้ชมนะครับเราเห็นพร้อมกันทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับถ้าคุณมีพื้นฐานดีผมมั่นใจว่า ดีแน่นอนนะครับ เก่งมาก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 เยี่ยมมากๆถือว่าเยี่ยมจริงๆเลยด้วยเนี่ยเออ
ครูสอนดี
เดี๋ยว อ่าทีนี้เราผ่านตรงการเอียงการอะไรมาหมดแล้วตรงง่ายไหมตรงนี้แบบแทบจะไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่เอียงปุ๊บมีความคิดบ้างว่าจะต้องหมุนจะต้องแก้สำคัญคือการมองระยะขนานให้เป็นว่า
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเราจัดเดี๋ยวดูดูนะเนี่ยดูวิดีโอเนี่ยตัวเองยังไม่ได้ดูนะครับคนขับขี่ยังไม่ได้เห็นนะ
ค่ะ
นะดูระยะว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่า สวยจริงๆครับเหมือนเหมือนเอารถมาวางไว้เองเลยนะครับ ระยะนี่แทบจะโอ้โหประกวดเลยนะครับประกวดนางงามก็ว่าได้ หมุนไปเลย เอาละโอเคแค่นี้ก็ยากละถอยกลับไปดูซิทีนี้ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาติดตามเทปนี้ครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตขอบคุณครับ ปล่อยแล้วนะครับปล่อยแล้วดูไปพร้อมกันทั่วประเทศนี่แหละครับก่อนหน้านี้เราทำอะไรมาเยอะแล้วนะครับนี่มาถ่ายทำให้ดูเป็นสักขีพยานในการสอนหน่อยนะครับผม อ่ามาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับวนจากวงเวียนแล้วก็มานี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการจอดนะครับผม การจอดคือจุดนี้นะครับดูกันจุดนี้นะครับ ช้าๆครับช้าๆใจเย็นๆ ดูไปพร้อมกันทั่วประเทศครับผม ถ้าชอบวิธีการสอนนะครับโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง โทรบ่อยๆนะครับโทรบ่อยๆ นี่นะครับจบแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูภาพรวมนะครับผม สวยงามนะครับตามท้องเรื่องสำหรับมือใหม่ผมคิดว่าโอเคนะครับเดี๋ยวก็ไปปรับกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าไปได้ก็ไปเลย โอเคระวังรถฝั่งขวาด้วย อันนี้เราก็จะไปประสบการณ์ด้านถนนใหญ่แล้วนะครับ จากพื้นฐานมาแล้วก็อะไรแล้วจอดแล้วอะไรแล้วก็ไปต่อที่ถนนใหญ่ นะครับ